สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ผมนำพระขุนแผนนะครับ ที่เกจิหลายท่านปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อกล้วยหลวงปู่ศรีหลวงพ่อนอหลวงพ่ออ่อนหลวงปู่โตหลวงพ่อแพรหลวงพ่อพิงหลวงปู่ดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมวัดรัตนชัยวัดจีนอยุธยาครับเดี๋ยวมาชมกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้นะครับผมได้พระขุนแผนพิธีที่แบบมีเกจิดังๆนะฮะ ในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ ปลุกเสกไว้ นะครับผม ก็จะมี สร้างที่เดี๋ยวเรามาดูการสร้างก่อนนะครับเพื่อนๆ จะได้ นี่นะฮะ ขุนแผนรุ่นนี้นะครับ สร้างที่วัดรัตนชัย วงเล็บจีนนะฮะวัดจีนนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมเป็นเนื้อดินนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดก่อนนะครับเพื่อนๆ จะได้รู้ ไซส์นะครับ โอเค ประมาณ สองจุดสอง เซนนะครับ ความสูงนะครับ ประมาณสัก สี่เซนครับเพื่อนๆนะครับ ขุนแผนรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ปลุกเสกพิธียิ่งใหญ่นะครับ ในพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ สร้างโดยวัด รัตนชัยวัดจีนอยุธยานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ ในพิธีจตุรพิธพรชัยเนี่ย ก็จะมี หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงปู่ศรีนะครับ หลวงพ่อนอ หลวงพ่อออด หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อพิง หลวงปู่ดูนะครับ ปลุกเสกนะฮะ เป็นพระที่น่าใช้นะครับ เพราะว่าเป็นเกจิ ที่ มีชื่อเสียง จากยุคนั้นมาถึงยุคนี้ก็ยังแบบเป็นที่เคารพศรัทธาของ ลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับ ตอนที่ผมเห็น ขุนแผนองค์นี้ครั้งแรกผมก็รู้สึกประทับใจนะครับ ก็เลยบูชามานะครับอย่างเงี้ยข้างบนจะเป็น พระปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีกุมารนะครับ เนี่ยนอนราบอยู่นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีปั๊มนะครับ ชื่อวัดรัตนชัยนะครับ วัดจีนนะครับไว้นะครับ ก็จะทำให้เราแบบเก็บสะสมง่ายนะครับ เพราะมีบันทึกไว้ชัดเจนนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับเพื่อนๆ เกจิดังๆยุคนั้นทั้งนั้นนะครับ พอนึกถึงวัดรัตนชัยเนี่ย ก็ผมก็มี สมเด็จของหลวงปู่ อยู่นะครับ หลวงพ่ออยู่นะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ปกโพท่านก็ เป็นเจ้าวาดวัดนะฮะนะฮะ อันนี้น่าจะปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ อยู่อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะอยุธยานะครับ วัดนี้ก็จะ ถูกปลุกเสกโดยหลวงพ่อกวยหรือ หลายๆหลวงพ่ออีกเยอะเลยนะครับผมก็เป็นวัตถุมงคลของวัดจีน ที่น่าสะสมอีกนะฮะ นี่นะฮะขนาดใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับวันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปนะครับด้วยพระขุนแผนนะครับ วัดรัตนชัยจีนอยุธยานะครับ พิธีจตุรพิธพรชัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็ลองหามาใช้นะครับผมว่าเกจิดีๆเยอะๆเลยนะครับในการปลุกเสกพระรุ่นนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ